การดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนแม่วินสามัคคี อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า การถูกทำร้ายร่างกาย และถูกล่วงละเมิดทางเพศ การกลั่นแกล้งทางด้านร่างกาย กลั่นแกล้งทางด้านคำพูด การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ จากสภาพปัญหาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ นำโดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้ประกาศให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งความปลอดภัยในสถานศึกษา นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา ที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ จากสภาพปัญหาและความสำคัญดังกล่าว นายประเสริฐศักดิ์เหมือนหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่วินสามัคคี จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย สู่การปฏิบัติ และได้ดำเนินการดังนี้ วิธีการดำเนินงาน ด้านการป้องกัน หนึ่ง สำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง สอง เฝ้าระวัง สังเกตพฤติกรรมนักเรียน และพัฒนาพื้นที่เสี่ยงให้ปลอดภัย สาม สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังทั้งในสถานศึกษาและชุมชน สี่ สำรวจสภาพของอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้าง ห้า ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาด สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนการสอน การทำงานของครูและบุคลากร หก ปรับปรุงซ่อมแซม บำรุงรักษาอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำ และหอพักที่ชำรุดทรุดโทรม เจ็ด ปรับปรุงซ่อมแซม บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆภายในอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำ และหอพักนักเรียน แปด ติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณโรงเรียน เก้า กำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สิบ มีการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า นักเรียน ครู และบุคลากรทุกวัน และมีการรายงานผลให้ผู้บริหารได้รับทราบ สิบเอ็ด จัดห้องพยาบาลให้มีความพร้อม และมีเจ้าหน้าที่ประจำทุกวัน สิบสอง มีการจัดตรวจสุขภาพประจำปีให้กับนักเรียน ครูและบุคลากร สิบสาม มีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน ครู และบุคลากร สิบสี่ แบ่งเวรนักเรียนทำความสะอาดเขตพื้นที่บริการ และมีครูคอยกำกับติดตาม สิบห้า ประกอบอาหารและจัดทำอาหารให้มีความสะอาดและถูกต้องตามหลักโภชนาการ สิบหก ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ครูประจำวิชา ตรวจเช็คนักเรียนตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ และตอนเข้าเรียน เพื่อป้องกันนักเรียนหนีเรียน และป้องกันนักเรียนไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิบเจ็ด มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบแปด มีการแนะแนวให้คำปรึกษานักเรียนที่มีปัญหา นักเรียนที่ต้องการคำแนะนำ และขอความช่วยเหลือ สิบเก้า จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือในการป้องกันภัยธรรมชาติ ยี่สิบ ซักซ้อมการเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ ยี่สิบเอ็ด การดูแลนักเรียนหอพัก โดยจัดกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน ตรวจคัดกรองนักเรียนก่อนออกจากหอพัก ทำความสะอาดห้องพักและบริเวณรอบๆหอพัก ประชุม อบรมนักเรียนหอพักตอนเย็นทุกวัน จัดกิจกรรมกีฬานักเรียนหอพัก เพื่อส่งเสริมและสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ ด้านการปลูกฝัง หนึ่ง ปฐมนิเทศนักเรียนและประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบวินัย และการปฏิบัติตนในโรงเรียน สอง มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องสารเสพติดให้กับนักเรียนทุกคน โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ และสาธารณสุข สาม มีการจัดอบรมเรื่องวินัยจราจรให้กับนักเรียนทุกคน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สี่ จัดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกตามความสามารถอย่างเหมาะสม ห้า จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านความปลอดภัยสถานศึกษาให้นักเรียน ครู และบุคลากร ด้านการปราบปราม หนึ่ง แต่งตั้งเวรประจำวันทำหน้าที่ดูแลรับส่งนักเรียน ดูแลระเบียบวินัย ดูแลความเรียบร้อยทั่วไป และดูแลรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนทั้งกลางวันและกลางคืน สอง มีการตรวจการใช้สารเสพติดภายในโรงเรียน โดยความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ และสาธารณสุข สาม ประสานเครือข่ายของการมีส่วนร่วม เพื่อร่วมแก้ไขปัญหา สี่ ดำเนินการตามระเบียบ กฎหมาย โดยเน้นการไกล่เกลี่ยประนีประนอม ตามมาตรการจากเบาไปหาหนัก ห้า เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ช่องทางในการขอความช่วยเหลือ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนมีแผนความปลอดภัย สอง โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม นักเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัยสถานศึกษา สี่ โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายความร่วมมือความปลอดภัย ห้า โรงเรียนมีช่องทางการสื่อสาร หก โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เจ็ด นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือ แปด โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยสถานศึกษาให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง เก้า สถานศึกษามีระบบการแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สิบ โรงเรียนมีระบบการช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจนักเรียน ครู และบุคลากรที่ประสบเหตุความไม่ปลอดภัย โรงเรียนแม่วินสามัคคี ยึดหลักสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ต้องเริ่มจากสถานศึกษาต้องมีความปลอดภัย นักเรียน ครู และบุคลากรมีความอุ่นใจ มีมาตรการความปลอดภัย ดำเนินงานอย่างตั้งใจ ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณภาพการศึกษา